ก็มาพูดถึง เกี่ยวกับข้อวัตรปฏิบัติเล็กๆน้อยๆ ที่ฟังแล้วอาจจะเข้าใจง่ายอยู่ หรืออาจจะปฏิบัติได้ด้วย ถ้าพูดถึงยกระดับศรัทธามาสำรวจตรวจเช็คซึ่งสภาพจิตใจของแต่ละคน ศรัทธาในที่นี้หมายถึงเรา บวชในธรรมวินัยในพรหมจรรย์เนี่ยเราก็ต้องศรัทธาพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว เราย่อมรู้ดีว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้างถ้าเราได้เรียนนักธรรมกัน สอนเรื่องกิริยามารยาทเรื่อง ข้อวัดปฏิบัติเรื่องการสำรวมอะไรพวกนี้ เรื่อง อะไรที่สมควรแก่สมณะสารูปไม่สมควรแก่สมณะสารูป อะไรที่มันเป็นสมณวิสัยอะไรที่มันไม่สมควรจะเป็นสมณวิสัย อันนี้พูดถึงเรื่องวินัยพื้นๆยังไม่ได้อ้างถึงความละเอียดสุขุม ลึกซึ้งอะไรมากมายก็เอาพูดแบบพื้นๆก่อน เอาเฉพาะในเขตพื้นที่เราซึ่งสิ่งแวดล้อมกับ กิริยาพฤติกรรมของการเป็นอยู่ในวัดของเรา ก็ขอ แสดงให้พระใหม่ได้ศึกษาฟังด้วย แล้วก็พระเก่าก็ได้ฟังเทียบเคียงไปด้วย ตรวจเช็คไปด้วยว่าเราบกพร่องหรือไม่บกพร่อง หรือเรา ไม่บกพร่องเราก็ปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าบกพร่องเราก็ให้แก้ไข เมื่อก่อนผมก็เคยทั้งเตือนเคยทั้งด่าเคยทั้งว่าเหมือนกันพระไม่ใช่ว่าอาจารย์ด่าไม่เป็นสอนด่าไม่เป็นเตือนไม่เป็นเด้อด่าเป็นเหมือนกัน ด่าแรงด้วยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยด่าหรอก เหนื่อยแล้วไม่ค่อยอยากด่า แต่ก็ต้องพูด ไม่พูดเชิงถ่ายทอดวิชาไม่ได้พูดแบบด่า หรือบางทีอาจจะสอนดีๆหวังดีหวังความเจริญทางด้านพรหมจรรย์ แต่ว่าก็จะพูดในความหมายรวมๆเมื่อก่อนนะผมก็ไม่เอ่ยชื่อเมื่อสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา จะมีพระวัดเรานี่แหละไปยืนซื้อกับข้าวกับรถกับข้าว อาจารย์เห็นแล้วมันไม่ใช่ข้อวัด ที่จะให้เกิดขึ้นไม่ใช่กิริยาหรือพฤติกรรมที่จะให้เกิดขึ้นในวัดท่าด้วงผมไม่ยอม ผมไม่ให้มันมีไม่ให้มันเป็น ผมก็เลยต้องเห็นแล้วก็เห็นกษัตริย์เจ้าว่าเห็น หนอว่าใครเป็น ถึงเวลาผมก็เรียกมาเตือนแบบนี้แหละบางทีผมก็เรียกมาเตือนแบบ ลับหลังไม่ให้ใครรู้ว่าผมเตือนใครก็มี เรียกว่ารักษาหน้าไว้ผมก็ไม่เอามาด่าตอนต่อหน้าหมู่คณะหรือไม่เอามาตักเตือนต่อหน้าหมู่คณะผมเอาไปตักเตือนลับหลัง ก็มีเขาเรียกว่าไว้หน้ากัน แต่บางทีบางครั้งก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะก็ควรจะเรียกมาตักเตือนต่อหน้าหมู่คณะก็เรียกมาเหมือนกัน เรื่องบิณฑบาตก่อนเรื่องบิณฑบาต เวลาเดินบิณฑบาตเห็นของร่วงตกอยู่ตามถนนหนทางอย่าหยิบเอาเด้อพระเราเด้อ อย่าไปหยิบเอานะ อย่าประมาทระวังไว้ดีที่สุด เห็น เงินแบงก์เงินเหรียญก็แล้วแต่ของใช้ต่างๆที่มีราคาของโยมเขาร่วงอยู่หรือเขาทิ้งเราก็ไม่รู้แหละ อย่าหยิบเอามาเด็ดขาดอันนี้คติของหลวงปู่ปานกับหลวงปู่ฤาษีแต่เราไปเทียบดูในหลักวินัยแล้วก็สมควรที่เราจะต้องระวัง เราย้อนกลับมามองดูวินัยแล้วเราเป็นสิ่งที่ควรระวังมันไม่ใช่สมณวิสัย ที่จะก้มหยิบอะไรไปทั่วตามถนนหนทาง แต่บางส่วนบางสิ่งเราก็สามารถปรับปรุงพลิกแพลงใช้ได้ ตามเหตุ เช่นว่า เราเห็นตะปูเกลื่อนตามถนนหนทางเลยขวดแตกโอ้คนเดินผ่านไปมานี่เกิดอันตรายแน่เนี่ย ไม่เหมาะ กว่าคนอื่นเขาจะเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุเลยแล้วก็ กวาดทิ้งเลิกเก็บทิ้งอย่างนี้สมควร แต่สิ่งที่ไม่สมควรก็คือสิ่งที่ มันล่อแหลมต่อสิกขาบทต่อธรรมวินัยต่อพรหมจรรย์เรามากเช่นเราจะหยิบเอาเงินเห็นแล้วอยากได้หยิบเอานี่ล่อแหลมต่อพรหมจรรย์ล่อแหลมต่อศีลมาก โอกาสที่จะเสียหายเนี่ยอยู่ตรงปลายจมูกนี่เอง หยิบก้มหยิบเอาของที่มันร่วงเช่นเห็นตังบาทนึงเห็นตัง20หนึ่งแบงค์เห็น แบงค์ร้อยหนึ่งแบงค์ไปหยิบเอาโดยเจตนาว่าเอาแล้วเราหยิบจะหยิบเอามาใช้ส่วนตัว เอาไปเป็นของตัวเอง อันตรายมาก ไม่มีใครรับรองหรอกนะ อันตรายแก่ศีลแก่พรหมจรรย์ ในข้อปาราชิกสี่ หยิบเอาของที่เขาไม่ได้ให้ จริงอยู่ของตรงนั้นมันไม่มีเจ้าของแต่เกิดเจ้าของก็ตามหาอยู่ล่ะ อันตรายเสี่ยงพอสมควร <coughs> เกิดมีเจ้าของเขายังมีความผูกพันอยู่ก็ตามหาของเขาหายของเขาล่วงหาย นาฬิกาก็ดีปากกาก็ดีมีดโกนก็ดี อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคุณค่าที่มันเหมือนของเขาล่วงไว้ อย่าไปหยิบเอาแล้วก็ห้ามบอกคนอื่นหยิบ เอาด้วยห้ามบอกคนอื่นให้หยิบให้ก็ไม่ได้ หรือจะเอาใบไม้เอาดินไปกบไว้ก็ไม่ได้แล้วก็กลับมาถึงวัดแล้วจะกลับไปเอาไม่ได้ หรือก็เก็บไว้เอาซุกซ่อนไว้นี่ก่อนสึกมาแล้วจะมาเอาก็ไม่ได้ โดยเจตนาแท้จิตมันเป็นอกุศลอย่างแรงกล้า เห็นแล้วก็สักแต่ว่าเห็น เหมือนกับเห็นก้อนหินก้อนดินไปเห็นก้อนใบบงใบไม้กิ่งไม้ไปเห็นแล้วก็สักแต่ว่าเห็นแล้วก็เดินผ่านไปเหมือนไม่ได้เห็นอะไร ให้มีสติเห็นจิตให้มีจิตของเราเห็นธรรมะ อย่าละลาบละล้วงในความอยากมันเสี่ยงต่อพรหมจรรย์อย่างยิ่ง อย่าหยิบเอาห้าม ระเบียบวินัยจริยวัตรต่อไปอันมารยาทของพระภิกษุสงฆ์เรา อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับยุคสมัยใหม่ เดินบิณฑบาตแล้วเกิดอยากได้นั่นได้นี่ห้ามแวะซื้อของตามร้านค้าเด็ดขาด ถ้าผมรู้อันนี้ผมจะเรียกมาด่าเลยนะ ถือว่าผมเตือนวันนี้แล้วผมแนะนำวันนี้แล้วถ้ายังขืนทำเนี่ยผมรู้ว่าใครเป็นผมก็จะเรียกมาด่าเลยนะมาด่าต่อหมู่หน้าหมู่คณะเลยนะอันนี้พฤติกรรมอันเนี้ยผมจะเรียกมาด่าต่อหน้าหมู่คณะเลย เตือนต่อหน้าหมู่คณะเลยไม่ได้เรียกมาเตือนแบบลับหลังกันเพื่อให้หมู่คณะได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าไม่ควร อย่าแวะซื้อของในขณะบิณฑบาต อยากได้อะไรก็กลับไปถึงวัดฉันข้าวฉันปลาเรียบร้อยก่อนค่อยกลับไปซื้อมันก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้เสียหายไม่ได้เสียเวลาอะไร ห้ามแวะซื้อของ หรือให้ใครแวะให้ลูกศิษย์ไปซื้อให้ก็ไม่ควรในขณะเวลาบิณฑบาต กลับมาถึงวัดก่อนค่อย ไปซื้อ ไม่ได้ หรือจะตะโกนเรียกโยมเสียงดังๆก็ไม่ได้ห้าม เวลาบิณฑบาตต้องเดินสำรวมสงบนิ่งอย่างเดียว ต่อไปมารยาทต่อไปห้าม เรียกคุยห้ามเรียกตะโกนเรียกโยมห้ามคุยกันในขณะที่ไม่จำเป็น ห้ามคุยกันเสียงดังขณะบิณฑบาต ตั้งใจไปโดยสงบสำรวม ในวินัยเขาบอกว่าให้เหลียวมองเพียงแอกเกวียนล้อเกวียน ขณะนั้นนะวินัยเขาเน้นไว้นั้นเนี่ยวินัยเขาเน้นให้ถ้าจะมองไปทางหน้าหรือมองซ้ายมองขวาให้มองไปในระยะแค่แอกล้อเกวียน ถ้าเทียบปัจจุบันก็แค่ประมาณวาเรานี่ละมั้ง ห้ามมองไปเข้าไปในบ้านห้ามมองขึ้นไปบนบ้านห้ามมองแหงนไปโอ้โหมันลุกลิกหลอกแหลกไปหมดเลยก็ไม่ได้อันนี้เสีย ใจเสียสมณะสารูปทั้งหมดคุณสมบัติของสมณะก็จะเสียไปด้วยลักษณะก็ไม่ดูไม่งาม ไม่งามไม่น่าเลื่อมใสศรัทธาของบุคคลที่ยังไม่ศรัทธายังไม่เลื่อมใส บุคคลที่ศรัทธาที่เลื่อมใสอยู่แล้วก็จะเสื่อมเสียซึ่งศรัทธาเขา ทำให้ศรัทธาเขาหวั่นไหว คลอนแคลน เพราะเห็นพฤติกรรมของพระ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าพระคือผู้ประเสริฐผู้วิเศษชาวบ้านเขาเข้าใจอย่างนี้พระคือผู้ที่ น่าเคารพกราบไหว้เป็นบุคคลที่ดีที่สุดในโลก ชาวบ้านเขาเข้าใจอย่างนี้ถ้าพระไปทำอะไรนอกรีดนอกรอยไม่ใช่สมณะวิสัยไม่ใช่นิสัยพระโยมเขาก็จะท้วงติงทันทีเขาไม่ท้วงติงต่อหน้าเขาก็เอาไปนินทาซุบซิบกัน มารยาทต่อไปคือห้ามยืนคุยกับโยมในขณะบิณฑบาตนานเกินไปถ้าไม่จำเป็น ไม่ใช่ กิจอันควร รีบเดินรีบไปรีบรับแล้วรีบไปรับแล้วรีบไปอย่ามัวยืนคุยอย่ามัวยืนคุยกันอยู่อย่ามัว เดินถามกันอยู่มาจะกวักมือเรียกโยมอยู่ไม่สมควร คำที่ผมฝากผมประกาศไปนี้ก็ให้จำกันไว้ด้วยอย่าเอาไปประพฤติเด็ดขาด ห้ามยืนคุยกับโยมนานมันไม่มีเหตุจำเป็นอะไร ถ้ามีเหตุจำเป็นอะไรจริงๆก็ ไปอีกเรื่องนึงก็ว่ากันไปตามเหตุตามผล ถ้าไม่จำเป็น อย่าไปชวนอย่าไปเรียกโยม อย่าไปชวนโยมคุยนานโยมที่เขาใส่บาตรเราเนี่ยเขาก็รีบเขามีลูกมีหลานเผื่อเขารีบเร่งรีบร้อนรีบด่วนจะไปทำธุระอะไรเขา บางทีลูกหลานเขาอยู่ในครัว อะไรเงี้ยเขาก็ จะรีบกลับไปทำกิจทำอะไรเขาจะไปยืนชวนเขาคุยอยู่ไม่ได้ เรารับบิณฑบาตแล้วก็รีบเดินไปให้พรเสร็จแล้วก็รีบเดินไป อย่ามัวเดิน ยืนละล่าละลังอยู่ อันที่สามต่อไปอย่ามัวหยอกลูกหลานชาวบ้านในขณะบิณฑบาตพูดหยอกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ ต่อหน้า ลูกต่อหน้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาไม่ได้นี่ไม่ใช่ว่าข้อวัดมันจะนำมาซึ่งความกระอิดกระเอียนกระอึดกระอัดของผู้พบเห็น แล้วเขาก็จะนำไปนินทากัน อันต่อไปคือ ห้ามหยิบของในบาตรให้กับคนอื่นในขณะต่อหน้าผู้ที่ศรัทธาเขาใส่บาตรเราเลยเดี๋ยวนั้นห้ามหยิบให้ เดี๋ยวนั้นไม่ได้ ในขณะเขาใส่บาตรเสร็จเราก็หยิบ ที่ของที่อยู่ในบาตรให้เด็กหรือให้ใครก็แล้วแต่หรือให้ใครคนใดคนหนึ่งในขณะ ต่อหน้าคนใส่บาตรหรือเอาของเขาที่เขาใส่บาตรให้เราเดี๋ยวนั้นหยิบให้เด็กเดี๋ยวนั้นหยิบให้คนคนนั้นคนนี้เดี๋ยวนั้น ไม่เหมาะเลยอย่าทำเด็ดขาด อย่าทำเด็ดขาด ต้องรักษาความรู้สึกเขาไว้ก่อน ถ้าอยากจะให้สิ่งเหล่านี้เป็นทานถ้าอยากจะบำเพ็ญทานบารมี ก็ต้อง ให้เอามาถึงวัด ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ ความสำคัญ เพราะเวลาของเราก็มีคิดว่า มีเพียงพอก็มีเยอะ กับภาวะการเป็นอยู่ ในความเป็นเพศนักบวช ก็มีเวลาเยอะพอสมควรกับ เรื่องเหล่านี้ คือการนั่งศึกษา ธรรมะในจิตใจของตนเอง ธรรมะในจิตใจของตนเองก็คืออารมณ์ต่างๆมีอารมณ์ สารพัดยกตัวอย่างเช่น ความอ่อนล้าความท้อแท้ความขี้เกียจขี้คร้านหรือความขยัน ความเบื่อหน่าย สิ่งเหล่านี้คือความเป็นจริงที่มีอยู่ในตัวคนตัวเราตัวเขาตัวท่านตัวมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็ในตัวเรานี่ก็มีอยู่สิ่งเหล่านี้ก็มีเหมือนกันเหมือนกับคนคนอื่น เราจำเป็นจะต้องมานั่งให้สงบจิตสงบใจแล้วก็นั่งดูภายใน ถ้าจิตของเราสงบลงไปแล้วนิ่งลงไปแล้วมีสมาธิดีแล้ว ปัญญาก็จะรู้ชอบรู้ผิดชั่วผิดชอบชั่วดีเอง อะไรควรละอะไรไม่ควร ละอะไรควรประพฤติปฏิบัติอะไรไม่ควรประพฤติปฏิบัติ สมาธิที่เกิดขึ้นจะเป็นตัวสอน ปัญญาจะเกิดขึ้นก็นั่นเองอันเดียวกัน เมื่อปัญญาเกิดขึ้นมันก็จะรู้เองอะไรควรไม่ควรอะไรควรละอะไรควรวาง อะไรไม่ควรที่จะประพฤติปฏิบัติอะไร อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นนั้นว่าความสำคัญและคุณค่าความสำคัญของการนั่ง ภาวนาเพื่อให้จิตสงบ มีวิธีหลายอย่างแต่ตอนนี้เราก็มา ศึกษาในหลักสูตรของมหาของอานาปานสติก่อนคือกำหนดรู้ลมหายใจ เพื่อเป็นอุบายให้จิตนั้นสงบลง ให้จิตนั้นรู้วิธีการจริงๆเกี่ยวกับการรู้ลม เอาจิตไปอยู่กับลมกำหนดรู้ลม ลมกับจิตอยู่ร่วมกัน และสิ่งที่จะต้องรู้ทั้งลมและรู้ทั้งจิตที่เป็นที่มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือสติ สติต้องกำหนดรู้หรือกำหนดหรือไม่กำหนดก็แล้วแต่ ถ้าสติของเราฝึกดีแล้วมันเป็นอัตโนมัติของมันแล้วเป็นแล้วเอง สติก็จะเข้าไปทำหน้าที่รู้เอง คอยดูแลรักษาทั้งจิตใจและรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจแล้วก็ดับไป รู้แม้กระทั่งลมหายใจเข้าออก สติเขาจะทำหน้าที่ของเขาเองถ้าเราฝึกสติเราดีแล้วฝึกให้มากแล้ว ลมจะเป็นอย่างไรหายใจยาวสั้นหายใจไวหรือช้าหายใจหยาบหรือละเอียด สติเขาจะทำหน้าที่รู้ของเขาเอง รู้แม้กระทั่งสิ่งที่เกิดดับภายในจิตใจเมื่อสติเข้าไปควบคุมดูแลทั้งลมทั้งจิตอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจิตมันก็จะ มีความสงบลงไปเองก็คือสมาธินั่นเองอันเดียวกันสมาธิเกิดขึ้นจิตก็สงบลงไปเอง เมื่อสมาธิเกิดปัญญาก็จะเกิดเองอย่างนี้เป็นต้นนี่คือการบริหารวัฏจักรและวงจรภายในสติสมาธิและจิตใจเป็นเช่นนี้ลองทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะสมควรแก่เวลา